สวัสดีครับผมลุงดำบ้านดินครับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับในเรื่องของบ้านดินนะครับที่จัดทำเป็นสถานที่เรียนรู้จะเปลี่ยนแปลงเป็นสถานที่ สอนนะครับในอนาคตจากที่ร้านกาแฟที่ทำมานะครับณตอนนี้คือจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนรูปแบบการ ใช้สถานที่นะครับใหม่เป็น สถานที่เรียนรู้นะครับ จากที่เห็นณตอนนี้นะครับก็เป็นการสอนนะครับไม่ใช่สอนซะทีเดียวเป็นการช่วยสอนนะครับช่วยสอนเรื่องโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ โดยสอนตั้งแต่หลักการพื้นฐานนะครับแล้วมีการติดตั้งแล้วมีการสาธิตการติดตั้งให้ดูนะครับระหว่าง สอนนะครับ ซึ่งทำการช่วยสอนให้กับทางด้านวิทยาลัยสารพัดช่างนะครับจังหวัดระยอง ที่มีสถานที่ตั้งอยู่ที่ห้วยโป่งนะครับเป็นการสอน ผ่านในลักษณะการถ่ายทำนะครับเราตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็ จากนั้นก็จะนำไปขึ้นที่ช่องนะครับเป็น YouTube นะครับหลังจากนั้นก็ให้ผู้ที่สนใจเข้ามาร่ำเรียนนะครับหลังจากนั้นก็ได้ใบประกาศนะครับ ซึ่งการเรียนการสอนณที่สถานถ่ายทำก็ไปถ่ายทำที่บ้านดินนะครับบ้านดิน ใน ปัจจุบันก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับซึ่งต่อไปจะเป็นถูกพัฒนาให้เป็นสถานที่สอน สำหรับผู้ที่สนใจนะครับที่มาจะมาเรียนตอนนี้นะหลักสูตรนะครับที่ที่ได้ ทำไว้นะครับก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นี่ก็สามารถมาเรียนรู้ได้เลยนะครับหรือจะอยากได้ ใบประกาศหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็สามารถเข้าไปเรียนที่ YouTube ของ ช่องวิทยาลัยสารพัดช่างระยองได้นะครับผม ส่วน ในอนาคตต่อไปนะครับก็จะเป็นการสอนภาษาจีนนะครับโดยครูอ้อนนะครับที่จะสอนที่บ้านดินแห่งนี้เหมือนกันนะครับโดยหลักสูตรก็ถูกเขียนมาแล้วนะครับตอนนี้ตั้งแต่ใครที่สนใจที่จะไปเรียนประเทศจีนนะครับสอนการเรียนจีนนะครับการใช้ชีวิตอยู่จีนจะไปเรียนจีนได้อย่างไรอะไรอย่างนี้ครับก็สามารถที่จะ มาเรียนรู้ได้ที่นี่นะครับ ย้อนกลับมาอีกนิดนึงครับในเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับจากโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากพี่เชนนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของโซลาร์เซลล์เพราะว่าแกก็ทำ โซลาร์เซลล์มาเยอะมากนะครับแล้วก็ทำให้มีความองค์ความรู้ได้มากมายนะครับก็มาช่วยกันถ่ายทอดนะครับให้กับ ทางด้านวิทยาลัยสารพัดช่างนี้ก็ ลักษณะการถ่ายทำวันนั้นก็จะเป็นลักษณะการเหมือนกับถามตอบนะครับก็เป็นการเข้าฉาก สำหรับการ ถามตอบกันเองนะครับแล้วก็ มีการส่งมุกโยนมุกกันเล็กๆนะครับการประกอบ ของจริงนะครับที่ติดตั้งนะครับการใช้อุปกรณ์นะครับใช้แคมยึดแผงอย่างไรการต่ออย่างไรขั้วบวกขั้วลบการนำไปใช้งานได้อย่างไรนะครับก็มีปั๊มนะครับปั๊มน้ำที่ดูดแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับจากที่ทำมาณวันนั้นนะครับทำให้เกิดไอเดียหลายอย่างในการที่ใช้สถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่เรียนรู้นะครับจึงทำให้เกิดไอเดียนะครับซึ่งบ้านดินนะครับการเรียนรู้บ้านดินเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งองค์ความรู้นะครับที่จะทำการสอนขึ้นมากับสถานที่แห่งนี้นะครับโดยลักษณะของอย่างที่บอกแล้วนะครับว่าการเรียนการสอนของแนวคิดที่จะทำบ้านดินนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ต้องลำบากมากเอาแนวคิดได้เดี๋ยวค่อยไปปรับปรุงการใช้นะครับจะเริ่มเมื่อไหร่ใกล้ๆนี้แหละครับเดี๋ยวติดตามเลยนะครับผมก็ จะมี สองสาม คอร์สนะครับที่จะมานำเสนอนะครับครับ ก็ให้ดูกันประมาณนี้ก่อนนะครับความคืบหน้าของบ้านดินนะครับก็เลยมาบอกกล่าวเล่าสิบกันเนาะคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับผมอ๋ออีกนิดนึงครับตอนนี้ก็จะมีเดี๋ยวก็จะอาจจะมีการไลฟ์สดในเรื่องของการสร้างบ้านของพี่นิกนะครับอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับก็ตอนนี้กำลังศึกษากันอยู่พอดีแกอยากจะทำบ้านดินนะครับก็เลยว่าเดี๋ยวอาจจะแกถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรมานะครับเป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับผม เราเจอกันคลิปหน้าครับผม คอนเทนต์จะเปลี่ยนแปลงไป บ้างนะครับตามเหตุการณ์และเวลาครับผมลุงดำบ้านดินครับสวัสดีครับ